สมการแห่งการเชื่อใจหรือ Trust Equation ค่ะ ถ้าเราอยากจะรู้ว่า เอ๊ะในธุรกิจเนี่ยมันมีสมการไหมนะว่า trust เท่ากับอะไรนะคะ trust ก็คือความเชื่อใจกันนะคะ ไว้วางใจกัน trust เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ๆ ในการทำธุรกิจ แล้วมันทำให้เราสบายใจในการทำงานด้วย เวลาที่เราต้องการที่จะสร้าง trust มันมาจากสิ่งเหล่านี้ค่ะ เขาบอกว่าอย่างแรกต้องมีอันแรกคือ credibility credibility คือความน่าเชื่อถือทำไมฉันถึงเชื่อถือว่าเธอทำได้ เธอมีอะไรที่ทำให้ฉันเชื่อ เช่น เธอเคยทำงานมาก่อน เธอมีประสบการณ์ เธอมีตำแหน่ง อะไรก็ตามที่ทำให้เรารู้สึกว่าคนคนนี้เคยทำงานและทำได้ credibility ความน่าเชื่อถือในตัวตนของเขา อันที่สองเราเรียกว่า consistency นะคะ consistency คือความสม่ำเสมอ ความสม่ำเสมอมันครอบคลุมหลากหลายมากเลย consistency มันก็หมายถึงตั้งแต่พูดอะไรทำตามที่คุณพูด สัญญาอะไรทำตามนั้น บอกว่าจะขึ้นเงินเดือนก็ขึ้นเงินเดือนให้ บอกว่าจะเข้าประชุมก็มาประชุม การสม่ำเสมอทางอารมณ์ก็คือ consistency เดี๋ยวไม่ใช่บางวันอารมณ์ร้ายบางวันอารมณ์ดีขึ้นขึ้นลงลงทุกวันแสดงว่าคุณไม่มี consistency เขาก็ไม่รู้ว่าฉันจะเชื่อใจเธอได้ไหม มันแล้วแต่อารมณ์เธอหรือเปล่า อันนี้ก็ทำให้คนไม่เชื่อใจเรา ตัวที่ สาม ก็คือตัว reliability ค่ะ reliability คือพึ่งพาได้ โดยเฉพาะเวลาที่ฉันเดือดร้อน ดังนั้นเวลาที่เราพูดคำว่า trust มันจึงมาจากคำว่า เวลาที่ฉันเดือดร้อนเธออยู่ตรงนั้นกับฉันหรือเปล่า ฉันสามารถพึ่งพาได้ไหม เวลาที่ฉันไม่มีใครฉันอยากจะปรึกษาฉันสามารถโทรหาเธอได้ไหมเนี่ยคือความเชื่อใจกัน เพราะฉะนั้น trust จะประกอบด้วย สาม คำนี้ แล้วมันจะถูกหารด้วยตัวสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือ S S ย่อมาจากคำว่า self orientation คือทั้งหมดเนี่ยจะไม่มีความหมายอะไรเลยนะ ถ้าเกิดว่าทุกอย่างที่คุณพูดเนี่ยเพื่อตัวคุณได้ประโยชน์ ไม่ใช่เขาได้ประโยชน์ trust มันจะหายไปโดยสิ้นเชิง ไม่ว่าคุณจะเก่งจบปริญญาเอกเนาะโทรคุยกันทุกวันอารมณ์สม่ำเสมอ แต่ทุกคำที่คุณพูดออกจากปากคุณมันคือ พูดแล้วคุณได้ประโยชน์ ไม่ใช่เขาได้ประโยชน์ เพราะฉะนั้นเราจะสร้างความเชื่อใจ เราจะต้อง make sure ว่าสิ่งที่เราพูดกับเขา เขาต้องได้ประโยชน์ เราคิดถึงเขาไม่ใช่คิดถึงเราอย่างเดียวค่ะ